คือแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นยา พวกยาเนี่ยมันมีเป็นเม็ด แต่ถ้าเซนอะเป็นเมตร เอ้ยไม่ใช่นี่หว่าอันนั้นมันเซนติเมตร แต่ความสูงคนเนี่ย170ผมอะ175พี่สูงเท่าไหร่
จะให้กูตลกเมื่อไหร่เนี่ย
Heads up, nigga. We gonna be alright. Yeah. Look at me soaring now. Giving my soul, I pour it out. Been honest before, what you seeing now. Back when I couldn't afford a house. I used to sleep in the Prius, no heater on site at my campus. Dropped out for a job I just couldn't manage. Was racking up debt, made it hard to see family. I ran out of panic, I started to grind at the studio. Don't tell my girl I was homeless. Was wasting the time that we could've spent. Too focused, not folding, I'm used to this. I'm not complaining, but shit to get harder. And I know what my worth is. I waited my turn. Look at me flourish. I want.
เฮ้ยกูว่าพอทุเรศว่ะ
เปิดมากเลยเนี่ย
น่าเกลียดเอาเฮ้ย
เฮ้ย
บ้าเนี่ย
เอาไก่จ้อ
เอาไปครับผม
ก็ท้องมันว่าง
ไก่จอ5ดาว
สวัสดีครับนี่คือรายการโอน่าบ้าพลัง อ้าวโอเคเฮ้ยมันยืน balance กันพี่เมียตรงนี้
ลองคิดกันแบบเล่นๆไหมถ้าเราไปอยู่เป็นบาร์โฮสเนี่ยมึงว่าจะมีใครดิ้งเหรอวะ
ตัวท็อป
นี่โยก
สมมติไอ้จ๋าเนี่ยเอาเก้าอี้มาเก้าอี้มาเก้าอี้มา ลูกค้าลูกค้าลูกค้าอ่ะไปดูแลเจ๊
ดูแลเจ๊ดูแลเจ๊
เจ๊ครับ
เฮ้ยถูด้วยโอ้ยถูเจ๊ครับเจ๊เบื่อเมื่อไหร่เจ๊กดผมนี้นะครับ
เฮ้ยเจ๊อย่ากดนะ
เจ๊กดครับเจ๊กดผมนี้
กดดู
หมดแรงหมดแรงกูว่าเจ๊หิว ก็สั่งลูกชิ้นเอ็นเนื้อมา
มันหัวเขา
โอเคขอบคุณครับเจ๊
โอเคครับเจ๊ครับ
โอเคใครเห็น background นี้จะรู้สึกว่าเฮ้ยคลิปนี้คุ้นๆวะมันเหมือนไม่เคยอยู่แถวบาริก้าหรือเปล่าวะ
เก่า
บอกสถานที่
เขาจำไม่ได้หรอกออฟฟิศแรกออฟฟิศแรก
ออฟฟิศแรกเราเคยเล่นมูนี้ไปแล้ว
รู้จักแรปเปอร์อะแรปอีหนาวอะแรปอีหนาวไอ้ที่เขาร้องมันดอยอะแรปอีหนาวอะอีหนาวอะ
วันนี้จะเอามาเล่นอีกสักรอบหนึ่งเพราะว่าวันนี้กติกาเราคือในกล่องนี้จะมีเป็นคำคำนามหรือ
สิ่งของ
อะไรก็ได้หยิบขึ้นมาปุ๊บเจอคำว่าอะไรเล่าเรื่องนั้นให้เกี่ยวกับเรื่องนี้
เล่าให้เกี่ยวกับสิ่งที่จับได้
ถูกต้องใครขำหยิบเสื้อขึ้นมาใส่แต่มันจะไม่จบแค่นั้นใส่จนกว่าจะใส่ไม่ได้ ใส่จนกว่าจะแบบไม่ไหวแล้ว จนต้องขอยอมแพ้ใส่ชุดไปเรื่อยๆ
เกมนี้โคตร กูไม่อยากจะเล่น เอากูไปตัดนิ้วดีกว่า
เราออฟฟิศเรามีเสื้อผ้าพอเหรอ
มีเยอะแยะมากมาย ไปดูกันว่าใครจะสนุกสนานเกมนี้ขนาดไหนจะโหดร้ายไหนกันที่เราจะต้องใส่เสื้อกัน
โหดที่สุด
นึกถึงตอนคลิปแรกๆเลยนะ
เกมนี้จะไปกันไหม ตกใจ ตอนนี้ทำหน้าก็ตกใจเลย เกมนี้จะไปกันเร็วๆแต่หยิบขึ้นมาเล่าปุ๊บใครขับปุ๊บคนที่ขำหยิบอะไรก็ได้มาขึ้นมาใส่โอ้โห ต้องใส่จริงๆนะ หยิบมาแล้วต้องใส่จริงๆ
อะไรอย่าทำอะไรอันตรายเสี่ยง
หนูๆครับหนูๆทางบ้านอย่าทำตามเด็ดขาดนะครับ
ไอ้อาร์มนะบอกทีมงานกูเรียกรถพยาบาลไว้ก่อน
พยาบาลรอกันเลย
แปะไว้เลยนะ8 ขวบบวกแปะไว้เลยนะ8 ขวบบวก
8 ขวบ
กูว่า6 ขวบก็ไม่อันตรายหรอกว่ะ
คนแพ้เล่าก่อน
โอเค
1 2 3 1 2 3แพ้เล่าก่อน
ไปเล่าก่อนหนึ่งเรื่อง
ผบ.พัดหนึ่งนครสวรรค์
ไปเลยเมียมามีคู่หมดเลย
ต้นเดือนไปเลย
บางคนท้องด้วย
ไม่มีใครห้ามเลยอ่ะ
กติกาคือห้ามขำนะพอหยิบปุ๊บขึ้นมาปุ๊บหยิบเปิดปุ๊บได้เรื่องอะไรปุ๊บ ต้องเงียบเลย
โอเค3 2 1ปุ้ง เสือดาว เสือดาวเมื่อก่อนมันไม่ใช่ชื่อเสือดาวนะเว้ยเมื่อก่อนมันกลายเป็นชื่อเหมือนแบบเสือสตาร์เสือสตาร์
อะไรวะ เสือต้นตา
ใส่ได้หนึ่งใส่
อันนี้ไม่ใส่เลย
เอาเสื้อก่อนเสื้อก่อน
เอาใครต่อใครต่อ
ฉันคาราโอเกะ
โอเค
One eternity later.
จมูกหวานอะไรเนี่ยมึงไม่เล่ามันฟังเรา จมูกหวาน
เก่งอยู่
คาราโอเกะด้วยเมื่อก่อนมึงเวลาจะไปเที่ยวคาราโอเกะมึงไปไหนได้บ้างไปฟิลบ้างไปเมเจอร์บ้างใช่ไหมจริงๆแล้วมึงเข้าเซเว่นก็ได้นะเว้ยมึงจะไปเดินโซนขนมมาตรงโซนขนมมันจะมีถุงนึงมันชื่อว่าคาด้านักเก็ตอ่ะคาด้านักเก็ตอ่ะ
ได้ว่ะ
กูเติมมาเมื่อเช้าอ่ะ
เสียเปรียบที่ว่า
ใช่เอามือหยิบตรงนั้น
แต่งตัวเหี้ย minimal minimal
เหมือนใส่แพมเพิร์สอยู่
มินิมอลอ่ะ
ขวดเมื่อก่อนเนี่ยตำรวจอ่ะเขาไม่ได้ชื่อตำรวจเมื่อก่อนเขาเรียกหน่วยขอขวดเหมือนชาวบ้านเมื่อก่อนเขาไม่พอใจในการทำงานของตำรวจเขาเลยตั้งเปลี่ยนเป็นขอขวด เดี๋ยว
มึงขำมึงขำก่อนนะ
ไม่ใช่นี่กูเล่นผิดเดี๋ยวอ่ะ เดี๋ยวกูอ้อ
เอาไงเอาพี่โอ๊ตใช่เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ป่ะฝั่งนี้ทีมเราอย่างนี้ฝั่งนี้ทีมมึง
หรือว่าจะหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นแล้ววนเลย ไปดิวขึ้น
ไปดิว
หนึ่งชิ้นวนนะ
เป็นทีมเหมือนเดิมมั้ย
อะไรนะสองทีมเลย
น้าเป็นแฟนใคร
อะไร
น้าเป็นแฟน
ตายนะตายนะ
คำว่าไหว้
เอาอย่างนี้จะมาแล้ว เอาเยอะ
ทำไมมิวต้องอ่านคำก่อนวะ
ตายเลยตายตาย
ไปแล้วบอลลูนแล้วจะมาจบตกกันทำไมจมูกปากวะ
เนี่ยตายตายเปลี่ยน
ยังไม่เล่าเลยเลยเนี่ย มันจะดีแล้วเนี่ย
เล่นไปเล่นไปดินสอ ดินสอเนี่ยคือต้นกำเนิดมาจากไทยนี่แหละไอ้ดินสอเนี่ยก็คือดินธรรมดานี่แหละแต่ว่าเด็กๆอ่ะชอบเล่นกันใช่ไหมเขาก็เดินมาเฮ้ยนี่ดินหรอดินหรอ นี่ดินเหรอไอ้เด็กๆมันก็ตอบเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มันดินธรรมดาเฮ้ยอันนี้มันดินเหรอเด็กๆก็ตอบว่าไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ดินธรรมดามึงเข้าใจปะเนี่ย
กูไม่เข้าใจ
กูเราไม่เข้าใจ
ไปเลยไปเลยดินหลอดินหลอ
มึงรู้ว่ากูเกือบจะขำแล้วไม่ได้ขำดินหลอนะขำหน้าไอ้
มึงจะไปจบยังไงวะ
มันได้อย่างนี้เลย ไอ้กูหยิบนะ
กูตอบคนนี้ละกัน
อึ้ง อึ้งอาการตกใจของคนอ่ะ
รอ
เฮ้ยกูขอแบบตั้งใจเดียวอย่าทำหน้าตลกได้ไหม
วิ่งไปวิ่งขึ้นวิ่งมา
ลอยล่อง
เฮ้ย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 
วันนั้น เดินทางไปที่แถวหลักสี่เว้ยไปเจอ
สนใจเขาหน่อย
ไปเจอร้านสักร้านหนึ่งพอไปสักเสร็จปุ๊บเฮ้ยพี่ลายอะไรอะลายล่องไงเฮ้ยไม่ใช่พี่แต่แขนผมมีแผลนะเอ้างั้นก็คือรอยล่องอะดิแต่แขนผมมีแผลนะเอ้างั้นก็คือรอยล่องอะดิ
อะไรวะ บิ๊กครับบิ๊ก
บิ๊กบิ๊กบิ๊ก กูยังคาใจลอยล่องอยู่เลย
เม็ด
อุ้ย
คือแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นยาพวกยาเนี่ยมันมีเป็นเม็ดแต่ความสูงคนเนี่ย170ผมอ่ะ175พี่สูงเท่าไหร่
จะให้กูตลกเมื่อไหร่จะให้กูตลกเมื่อไหร่ มันมาอธิบายมาสอนกูอ่ะ กูเหมือนกันเลย
เอามา
งำงำเหรองำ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  มีอยู่วันหนึ่งกูหิวแล้วกูไปเซเว่นเว้ยไอ้แม่งหาอะไรกินไม่ได้เลยกูเลยถามพนักงาน มีอะไรกินบ้างไหมเหลือแต่มาม่าค่ะมาม่ากินไม่ได้งั้นเอานี่แทนได้ไหมงำงำช้างน้อยอ่ะ งำงำช้างน้อยอ่ะ ไม่ได้เหรอวะ งำงำช้างน้อย
ยังยัง ยังยัง
เสื้อ
ลำ
อุ้ย
สมัยก่อนเนี่ยมันจะมีการเล่นการหนึ่งเมื่อก่อนเขาจะมาแบบ
การเล่นการหนึ่ง
มาจอยกันอะไรเงี้ย
มาจอยกัน
สมัยก่อนจะมาจอยกัน
สมัยก่อนมีการเล่นการหนึ่ง
สมัยก่อนมาจอยกัน อุ้ยสมัยก่อนอินเตอร์เนอะ
ไม่ขึ้นเลยขึ้นเลย
ม้าดีด อันนี้เป็นม้ายาเสพติดเลยสมัยม้าเมื่อก่อนมันจะเอาไว้กินไงเอาไว้กินให้ม้าพวกอะไรนี้มันพยศพอเสร็จปุ๊บเนี่ยคนมันต้องการเหมือนต้องการ
อะไรใส่เสื้อเลย
คนนึก keyword ได้ขำก่อนเลย
ขอบโต๊ะขอบโต๊ะที่มาจริงอ่ะมันไม่เรียกว่าขอบโต๊ะนะจริงๆไอ้โต๊ะอะไรเงี้ยตรงนี้เขาเรียกว่าขอบไปเฉยแต่มีคนเดินไปชนเดินชนขอบโต๊ะขอบโต๊ะ กลายเป็นขอบโต๊ะแล้วกูใส่เสื้อ
ทำไมอ่ะ
เก็บ เสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า
กูรู้มันไม่มา จริง ใส่เสื้อไอ้ฟ้า
ที่รัก ไอ้ที่เนี่ยมีแต่คนตามหามันไอ้ที่สิ่งเนี้ยกูบอกไว้ให้แม่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆจ้องจะมีคนมาลักอ่ะไอ้ที่เนี่ยขโมย มาขึ้นบ้านจะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมาลัก เขาเดินเขาถามแล้วนั้นมันหายไปไอ้ที่มันหายไปเขามาถามเมียมันหายไปไหนที่เนี่ยใครลักไปล่ะ เอ้า ที่รักไง
กูชอบความพยายามนะ
ไม่ไหวไม่ไหว
ลมแรง
ลมแรง
มันเศร้ามากเลย
ร้องไห้เลยเหรอ
ลมแรงนี่เป็นภาษาใต้นี่คือวันหนึ่งนี่มีน้องบ่าวขี่มอเตอร์ไซค์ไปยังไงไงแรงไงแต่ดูก็หินลม เจ็บ
โอ้มัน
ลมแรง แผลแล้วหลอกอ่ะ
ลมแรงเลยอ่ะ ลมแรงจัดอ่ะ
ถุงซิปล็อก สมัยเด็กๆอ่ะมันจะมีวิตามินซีที่ขายในร้านยาเนี่ยมันจะใส่ถุงซิปล็อกแบบนี้แหละผมก็ไปซื้อมากิน10 บาทมั่ง20 บาทมันได้แบบเต็มแผงเลยแต่ทีนี้วันนั้นไม่มีตังค์ดิไปหารกับเพื่อนเฮ้ยมึงมีป่ะเฮ้ยมีอยู่10 บาทว่ะมึงมีอะไรมี20มันไปขอเพิ่มดีกว่าว่าต้องหาเพิ่มอ่ะแต่มึงไม่มีนะเว้ยกูลองไปหาเพื่อนร้านเกมดิลองไปถ่ายมาสัก10 บาทดิเดินเข้าไปร้านเกมปิดดิทีเนี้ยกลับทำไงละอยู่กัน2 คนมึงว่าไงดีวะว่าไม่ค่อยดีว่ะกูใส่เสื้อเลยว่าไม่ค่อยดีว่ะกูใส่เสื้อเลย
เก็บ เสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า
คาถามีสองเมียคู่หนึ่งเพิ่งคบรักกันใหม่ๆเลยจะไปทำงานแต่ก็ไม่มีรถไปก็เลยไปศูนย์ฮอนด้าไปออกรถมาภาษาอังกฤษรถเขาว่าคาใช่ไหมทีนี้ไอ้เนี่ยคาจะขับรถไปเลยปุ๊บหลุดโค้งไง
เฮ้ย
คาแถ
ไปใส่เสื้อไป
แค่ขา
อ๋อ
ฟ้าผ่า ฟ้าผ่าเนี่ยเป็นชื่อเพลงดูร้องเพลงนี้ให้ฟังไหม
เฮ้ย
ฟ้าเอ้ยฟ้าผ่า ฝนก็ร้อง
ไม่รู้ได้ไงวะ
เล่นลูกคอเนี่ย
พิซซ่า มันมีโรงเรียนโรงเรียนเด็กช่างอ่ะเป็นเพื่อนรักกันคนหนึ่งอ่ะชื่อไอทิศอีกคนหนึ่งอ่ะชื่อไอพิษไอทิศเนี่ยเป็นเด็กเรียนส่วนไอพิษเนี่ยเป็นคนแบบนักเลงไงวันนั้นก็ไปเดินรถเมล์กันเจอกลุ่มนักเลงคู่อริกลุ่มเบลเลอร์เลยไอทิศเนี่ยเป็นเด็กเรียนยิ้มนั่งแบบง้อยเลยแต่ไอพิษนี่ดิไม่จะเอาเรื่องเว้ยไม่แบบจะไล่ตีไล่แทงเขาเลยไอพิษก็แบบเฮ้ยพิษอย่าทำเขาพิษอย่าซ่าพิซซ่าพิษอย่าซ่า
เงียบกันนะตู เงียบไปกิ๊บเลย ไป
เราหากันมาเยอะแล้ว
ดูด คือที่มึงล้อกูอะ ก็กูดูดอะกูดูดจริง
รู้ แต่งจะไม่ได้แต่งจะไม่ได้
เดี๋ยว
แต่มันทำไม่ได้
เมื่อกี้เว้นจังหวะคิดหรือว่า ตั้งใจ
คิด ขึ้นมาดิ
โคตรเฉียบเลย
หัวล้าน
หัวล้าน
มันมีหลายหัวพี่มีตั้งแต่หัวร้อยหัวมือหัวพัน
โอ้ง่ายนะฮะ ของดีนะ ง่ายมากเลยนะ
หัวร้อย
ส่งยังแบดแซดยังบ่อยเธอไม่
ผมอ่ะ
ตอนล็อกตั้งแต่
ผมอ่ะ ตาลักตักแต่ผมอ่ะ ผมอ่ะ
เอาไปสู้เลยเหรอ กอง สมัยก่อนเนี่ยมันคือเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งซึ่งสมัยนี้ก็ยังเป็นเครื่องดนตรีอยู่ แต่ว่ามันก็พัฒนาไปหลายๆอย่างมีกองชุดกองแต๊กกองยาวกองสั้น แล้วก็มีกองหน้ากองหลัง รวมถึงผู้รักษาประตู
มันเกี่ยวอะไร
เอาจนได้
โบกมือหย่อยหย่อย โบกมือหย่อยหย่อยคือรถเมย์อยู่วันหนึ่ง กูโบกมือหย่อยๆเลยสาย8บอกรถเมย์มารับปุ๊บเสร็จปุ๊บเด็กช่างขึ้นเต็มเลยนะ เด็กช่างขึ้นเต็มแล้วแม่งไปจอดใต้หน้าแม่งมองหน้ากูเว้ยบอกเฮ้ยมึงเอากูเปล่าว้าวผมคนไม่ยอมคนด้วย ลงไปเอากับแม่ง ทุกวันนี้มีลูกอยู่คนหนึ่งเนี่ย
เอาแบบนี้เลย
แพ้ทางจังไรเหรอ
หึง มันเป็นเรื่องของโต๊ะอาหารเว้ยโต๊ะอาหารที่แบบกูเป็นคนที่เกลียดบอกตรงนะกินข้าวกินอะไรเงี้ยกิน KFC ตอนกลางคืนเงี้ยกินสักตี 2 ตี 3แม่งกูทิ้งไปแล้วกลางวันไปทำงานกูเหม็น ที่แม่งเหม็นหึงเหม็นหึงเลย แม่งเหม็นหึงเหม็นหึงเลย
ชอบเลยไอ้เหี้ย ชอบพูดอย่างนี้
เล่นเองชอบเอง
เหม็นหึงเลยอะ
เล่นเองชอบเอง
จัดจ้าน
จัดจ้าน มันแต่ก่อนกูเด็กๆอ่ะ กูอ่ะชอบเล่นเกมแม่เขาทำกับข้าวมาเรียกดิวกินข้าวลูกกินข้าวแม่ทำข้าวเสร็จแล้วโอเคกูก็ลงมาปุ๊บกูก็เจอแม่แม่มีอะไรให้ดิวทำมั่งแม่ก็บอกจัดจ้านสิลูกเตรียมกินเนี่ยมาเตรียมสำรับกินกัน
จัดจ้านไง จัดจ้านเอาไป
จัดโต๊ะอาหาร ชาเย็นหวานน้อย วัยรุ่นแม่งมากันแม่งขับมอเตอร์ไซค์มาจะซื้อจะชื่อชาเย็นนั่นแหละแต่ก็คนเป็นคนที่ไม่ค่อยกินหวานเท่าไหร่ก็บอกเขาหวานน้อยพอสั่งปุ๊บระหว่างรอที่เขาจะสั่งเนี่ยมันร้านเนี้ยเปิดอยู่กลางแยกไฟแดงใช่ไหม10 ล้อแม่งมาจะผ่าไฟแดงรถโรงเรียนก็ผ่านมาทีเนี้ย10 ล้อโรงเรียนอ่ะแม่งจะชนกันละชนกันละชนกันละล้อเบรกโรงเรียนขับเรื่อยไปเจอแม่ค้าไข่ปิ้งแม่ค้าไข่ปิ้งไม่รู้อีหน่อยเนี่ยไข่ปิ้งขายไข่ปิ้งอยู่อ่ะรถโรงเรียนมาจะชนเอาอ่ะชนเอาอ่ะจอด ซื้อไข่ปิ้งไปกินกับหวานน้อยแหละ
งงมากเลย ร้านชาไข่มุกเปิดอยู่กลางสี่แยกเลย
ได้ลูกมันตะโกนอย่างเดียวเลย
ทำมันยากเนี่ย
มันยาก
โอ้ย
เฮ้ยทีมเดียวกันมั้ยเนี่ย
รถพังคือแต่ก่อนเด็กมันขอตังค์แม่ไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์ใช่ป่ะมันก็ขี่แบบขี่บ่อยมากเลยอะแล้วก็เสียตังค์ซ่อมไปเยอะมากเลยแต่งนู่นแต่งนี่แต่งอะไรหมดเลยจนแม่แบบ ไม่ไหวแล้วรถพังหน่อยถ้าพังบ่อยเดี๋ยวแม่ต้องเสียตังค์เยอะถ้าพังเยอะๆอ่ะก็เลยต้องรถพังหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม
ใช่ไหมเหรอ
เสียงหลงแล้วอ่ะ
ตั้งแต่แม่ขอให้ลูกลดพังหน่อยนะ ลดพังหน่อย
ก็ลดพังหน่อยไง
พังเบาๆหน่อย
ลด
น้อยๆ
ลดลงหน่อยลดลงหน่อย
มุกเข้าใจยาก
หนาว คือมันเป็นอากาศคนที่อยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่ตรงนั้นอากาศจะหนาวแล้วจะมีแบบพวกชาวดอยชาวอะไรเป็นเขาเป็นม่อน แล้วก็มีโนบิตะชิซุกะแล้วก็มีโนบิตะชิซุกะ
โอ้ย ไม่เชื่อมโยงได้ไงวะ
Heads up, nigga. You gonna be alright.
นี่ก็เป็นขบขันกันไปนะครับผมยิ้มตอนเย็นๆชีวิตจิตแจ่มใสนะครับทุกคนหามั่งไม่หามั่งกันแล้วแต่
เป็นการฝึกสมองไปด้วย
นะครับผมลองไปเล่นดูนะครับผมชวนอาม่ากงอ่ะที่ไม่เคยชวนมานานแล้วอ่ะ
เฮ้ยมานานแล้ว
มานานแล้ว
ก็ยังไม่เสียเหรอ
แกหายไปคิดหนึ่งเนี่ย
คือนึกอะไรไม่ได้ไอ้ชวนมากกง
เอาละครับขอบคุณทุกคนที่ดูจบคลิปนี้ด้วยแล้วกันนี่ก็เป็นกับขำๆไม่เฉยครับผมขำๆรับช่วงเย็นนะครับผมโหวตดีกว่าใครแต่งตัวเท่สุด
โหวตให้อุ๊ดโหวตอุ๊ดให้ความ
ว่าอุ๊ดกับบิ๊ก
มันแบบว่าเรียกเป็นโป้โม่เลยใช่
แต่นี่ดูดีอ่ะ
แฟชั่นด้วย
แต่ที่โหวตอ่ะ อะไร เฮ้ยไอ้เหี้ยเนี่ย
มันเท่นะเว้ยมันหลายแบบองค์ประกอบรวมกัน
มึงเอาชุดบอลมาทำได้แม็ก
เสื้อแมนยูอะไรเนี่ย
คือมึงเหี้ยตั้งแต่แรกเลยอุ๊ดตั้งแต่ชุดแรกของมึงเลย มินิมอลอันนั้นน่ะ
OHANA.